วันนี้ไอจะมาเตือนเพื่อนๆทุกคนที่ใช้รถนะครับ แล้วเอารถของตัวเองเนี่ยไปติดไอ้ตัวเนี้ย เนี่ยไอ้ตัวเนี้ย อ่ะหลายคนงงติดตรงไหนใช่ไหมนี่นี่เจ้าของรถตัวจริงเลยนะทุกคนเดี๋ยวเรามาถามจากประสบการณ์เขามันเป็นเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันติดอยู่ตรงล้อเนี่ยตรงเบรกใช่ไหม อ่าตรงดิสเบรกนะครับพอมันติดแล้วเนี่ยติดไว้สักพักหนึ่งอาการมันเป็นยังไงบ้างครับมามาอธิบายให้ฟังหน่อย
อาการมันจะมีเสียง ติ๊ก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 เวลาขับครับผมแล้วก็แบบ
อ่าขับขับอยู่ใช่ไหมแล้วมันดังติ๊ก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 รำคาญเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ รำคาญมากครับมันเสียงมันเข้าในรถครับ
เสียงมันเข้าในรถนะครับแล้วเกิดอาการอะไรอีก
อ๋อมันจะทำให้เบรกหมดไวครับแล้วมีความร้อนพลาสติกมันจะละลายครับ
อ่านะความร้อนพลาสติกจะละลายแต่เนี้ยมันเหมือนจะเป็นเหล็กๆหน่อยนะทุกคนมันก็จะละลายยากนิดนึงแล้วก็ พอเขาขับไปอ่ะแล้วมันแบบ แม็กก็เป็นรอยแล้วดูดิ อันนี้ก็ยังเป็นรอยเลยเห็นไหม เออทุกคนก็ อย่าไปหาใส่กันจะดีกว่านะครับทุกคน